โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าสู่กิจกรรมครั้งที่หกกันเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยทุกท่านเนี่ยมีบ้านของกิจกรรมครั้งที่ห้าอยู่บนโต๊ะแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยเฟอร์นิเจอร์ที่ท่านเลือกไปในตอนแรกอาจจะยังไม่ค่อยตรงจิตตรงใจเท่าไหร่เนาะ เราก็ได้เฟอร์ชิ้นใหญ่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นตู้โต๊ะตั่งเตียงนะคะ ทีนี้เนี่ยบ้านของท่านเนี่ยยังโล่งๆอยู่ ยังขาดเฟอร์บางชนิดอยู่นะคะ เดี๋ยวจะให้ท่านเนี่ยดูรูปนะคะ ในบ้านของท่านเนี่ยท่านคิดว่ายังขาดของใช้อะไรบ้างเนาะในแต่ละห้องนะคะ ให้เขียนห้องละห้าอย่าง ลงไปในกระดาษที่ท่านมีอยู่นะคะ กระดาษที่ท่านมีอยู่นะคะเนาะกระดาษอะไรก็ได้นะคะ เขียนลงไปนะคะว่าท่านขาดของใช้อะไรห้าอย่างนะคะ คิดว่าเออห้องนอนห้องนอนของเราเนี่ยยังขาดอะไรบ้างนะคะ เขียนลงไปห้าสักห้าอย่างเนาะ ห้องนั่งเล่นห้องน้ำเรายังต้องซื้อเฟอร์อะไรเพิ่มเติมอีกนะคะ เอาละค่ะ เมื่อผู้สูงอายุนะคะ เริ่มคิดได้แล้วว่าเอ๊ะห้องเราควรจะซื้ออะไรเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวนะคะ ไอ จะแจกแคตตาล็อกสิ่งของที่ท่านจะต้องซื้อเพิ่มเติมเข้าในห้องให้นะคะ ให้ท่านดูในแคตตาล็อกเนาะแจกแคตตาล็อกให้แล้วเนี่ยยังจะมีบิลด้วยนะคะ ขอให้แบบนี้นะคะ ท่านไหนที่รับผิดชอบห้องนอน ห้องนั่งเล่น ท่านมี budget หรือว่ามีงบประมาณในการซื้อของเข้าห้องเนี่ยอยู่ที่ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท ต้องใช้เงินต้องใช้นะคะบังคับบังคับให้ใช้ ห้าพัน ขึ้นไปเนาะแต่ไม่เกิน หมื่นหนึ่ง สำหรับห้องนอนและห้องนั่งเล่นนะคะ งบแยกกันนะคะ ห้องนอนก็ส่วนห้องนอนห้องนั่งเล่นก็ส่วนห้องนั่งเล่นเนาะ ต่อไปเป็นห้องครัวนะคะ งบประมาณเนี่ย สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะคะ ห้องน้ำน้อยหน่อย สองพัน ถึง สามพัน บาทนะคะ เดี๋ยวจะแจกเนาะ แจกแคตตาล็อกให้ท่านนะคะ ให้ท่านเลือกเลยนะคะ ว่าจะซื้ออะไรบ้าง ขอให้ทุกกลุ่มส่งตัวแทนกลุ่มละหนึ่งท่านนะคะ ไปรับแคตตาล็อกที่อาจารย์เกมได้เลยนะคะ เมื่อท่านเลือกซื้อสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกอย่างจะมีราคาเนาะ ขอให้ท่านบวกแบบแมนนวลนะคะ ห้ามใช้เครื่องคิดเลขเนาะ บวกแบบปกตินะคะ หลายท่านนี่หยิบเครื่องคิดเลขปิดไม่ทันเลยนะคะ ได้ค่ะทำได้ บ้านหลังหนึ่งจะมีนาฬิกาห้าอันก็ได้นะคะ บ้านไหนยังมีกรรไกรเป็นสิบเลย
ไม่รวมค่ะ ห้องละ ห้องนอนก็ได้หนึ่งหมื่นห้องนั่งเล่นก็ได้อีกหนึ่งหมื่นค่ะ ซื้อให้มากกว่าห้าพันแต่อย่าเกินหนึ่งหมื่น
เอาละค่ะ ตอนนี้ทุก ทุกหลังเนาะได้อุปกรณ์นะคะ ได้ซื้อได้ใช้จ่ายเงินเพิ่มเติมแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขอ ตัวแทนนะคะ ขอตัวแทนเนาะ สักกลุ่มหนึ่งนะคะ เงียบกริบพอบอกว่าตัวแทนปุ๊บเงียบเลยนะคะ
สามัคคีสามัคคีมาก
สามัคคีกันมากนะคะ ขอตัวแทนสักกลุ่มหนึ่งเนาะ มาเล่าให้เพื่อนฟังหน่อยนะคะ ว่าเราซื้อเฟอร์อะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ กลุ่มนี้เลยนะคะ พี่เขาเถียงกันเสร็จหรือยังคะ คิดเลขอยู่นะคะ คิดเลขในใจ คิดนอกใจ กลุ่มนี้บ้างก็ได้เนาะ กลุ่มนี้น่าจะคิดเสร็จแล้วนะคะ สักกลุ่มหนึ่งนะคะ สักเอาทุกห้องเลยนะคะเนาะ เล่าให้เพื่อนฟังหน่อยว่าเราซื้ออะไรเพิ่มเติมบ้าง แบบไม่ต้องดูใบนะคะ ใช่ ไม่ต้องดูใบ ใช่ อยู่เมืองไทยก็พอนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเชิญเลยค่ะ อันนี้ห้องอะไร
อันนี้ห้องนั่งเล่นค่ะ ห้องนั่งเล่นที่ซื้อเพิ่ม มีนาฬิกา อ่าพรม พรมที่พื้นที่ที่ที่วางเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็มีกรอบรูปสี่สี่เออสองกรอบ หมอนอิงสี่ใบ แล้วก็โต๊ะวางวางนิตยสารหนึ่งหนึ่งชั้นหนึ่ง
ใช้เงินเท่าไหร่คะพี่
หกพันเก้า
หกพันเก้าโอ้
ค่ะ
มีเงินทอนนะคะ
ค่ะ
เหลือเงินเหลือเงินทอนเท่าไหร่คะ
สามพัน สามพันหนึ่ง
สามพันยี่สิบบาทเนาะอ๋อสามพันนะคะ ตอนสามพันอีกยี่สิบเป็นทิปให้ร้านค้ากันแล้วกันนะคะ
อ๋อ
โอเคค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะต่อไปห้องต่อไปของพี่ผู้ชายห้องอะไรเอ่ย ห้องน้ำอ่ะพี่ซื้ออะไรบ้างนะคะ
ห้องน้ำก็ซื้อที่แขวนผ้าครับ ราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท ซื้อมาสอง สองชิ้นครับ แล้วก็ซื้อเป็นผ้าเช็ดตัวครับ ผืนละ สามร้อยห้าสิบ ซื้อมาทั้งหมด สี่ผืนครับ รวมเงิน สองพันสามร้อยสี่สิบ โดยมีงบประมาณใน สามพัน เหลือเงินทั้งหมด หกร้อยหกสิบ บาท
เยี่ยมมากค่ะ นะคะคุณพี่ตังไม่เหลือดูไว้นะคะ
อันนี้ห้องนอนค่ะ ซื้อผ้าม่านสองแล้วก็กรอบรูปสองซื้อโคมไฟ ซื้อเก้าอี้ แล้วก็เก้าอี้บี แล้วก็โต๊ะเขียนหนังสือ นาฬิกาติดผนัง ใช้เงินไปเจ็ดพันสามสิบบาทค่ะ
โอ้มีเหลือไหมคะ
มีเหลือค่ะ
เหลือเท่าไหร่เอ่ย
เหลือสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบค่ะ
สิบบาท เกือบเกือบแล้วนะคะเกือบแล้ว <laughs> เอาละค่ะสุดท้ายห้องสุดท้ายนะคะ ห้องครัวซื้อเยอะไหมเอ่ย
พอดีค่ะ อาจารย์ให้งบประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน
ใช่ค่ะ
นะคะ เราก็ไปดูแล้วที่เรามีอยู่เนี่ยมันยังขาดกระบอกน้ำ ขาดเอ่อที่เก็บอุปกรณ์ชุดครัว แล้วก็ตู้เก็บของค่ะ เอ่อเดี๋ยวนะ ขวดโหล
อุตส่าห์เก็บใบนี้แล้วเขาก็ยังดูอีกใบหนึ่ง
ค่ะ ใช่ <laughs> ไม่ต้องกลัวค่ะ แล้วก็ถ้วยถ้วยกาแฟกับจานรองนะคะรวมเบ็ดเสร็จได้
ค่ะ
ห้าพัน พอดีเลยค่ะ ข้าวเหนียวเป็นคนรวมค่ะ
มั่วๆค่ะอาจารย์
ค่ะ
ซื้อมั่วๆแต่ว่าเผอิญมันได้พอดี
พอดีพอดีเป๊ะเลยนะคะโอเคค่ะก็เนาะใช้ไป ห้าพัน พอดีพอดีเลยนะคะโอเคเนาะอันนี้ตู้เย็นตู้เย็นสักครู่เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอก่อนนะคะเนาะรอเลือกตั้งเสร็จเดี๋ยวจะมีตู้เย็นเพิ่มนะคะ <laughs> เนาะตอนนี้ทุกกลุ่มเนี่ยนะคะเวลาท่านเอาไปทำกับผู้สูงอายุนะคะเวลาลงพื้นที่จริงๆแล้วไอตัวซื้อของเพิ่มอะค่ะท่านไม่ต้องเอาตามแบบก็ได้นะคะเนาะท่านไปถ่ายรูปเฟอร์นิเจอร์แล้วก็เขียนราคามาเนาะเฟอร์นิเจอร์ที่คิดว่าผู้สูงอายุจะใช้จริงๆนะคะหรือว่าท่านเอาง่ายๆนิดนึงก็คือไปอีเกียนะคะอีเกียมีแจกเป็นเล่มเลยนะคะเนาะก็ไปเอาที่อีเกียก็ได้นะคะอย่าให้เจ้าของห้างเขารู้นะคะว่าแนะนำแบบนี้ <laughs> เนาะ ก็เอามาให้ผู้สูงอายุเลือกได้นะคะทีนี้ในส่วนของงบประมาณนะคะผู้สูงอายุส่วนใหญ่มักจะมีปัญหาว่าไม่ยอมใช้เงิน บางทีได้โครงห้องไปแล้วก็คือแบบพอแล้วแม่เอาแค่นี้แหละแม่ไม่เอาเพิ่มแล้ว แค่นี้ก็พออะไรแบบนี้นะคะอันนี้เราจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการให้ผู้สูงอายุใช้เงินนะคะบอกมีเงินแล้วต้องใช้ให้ถึง ไม่อยากซื้ออะไรมากก็ให้ได้ขั้นต่ำอะไรประมาณอย่างนี้นะคะเนาะให้ผู้สูงอายุได้เกิดโอกาสในเรื่องของการบริหารจัดการเงินนะคะ ก็จริงๆแล้วในในกิจกรรมครั้งที่หกอะค่ะเป็นกิจกรรมที่ไม่ได้มีความหนาแน่นมากในส่วนของเมืองเนาะ เป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างหลวมๆนะคะเพื่อให้ผู้สูงอายุได้มีโอกาสในการ discussion กันว่า แลกเปลี่ยนกันเนาะว่าเอ๊ะที่เขาซื้อเฟอร์อันนี้มาเนี่ยปกติที่บ้านมีไหมยังมีเฟอร์อะไรที่ขาดนะคะ แล้วในห้องนอนห้องนั่งเล่นห้องน้ำอันเนี้ย ลักษณะการจัดห้องแล้วของมันควรเยอะควรน้อยขนาดไหน นะคะเรื่องของความปลอดภัยเราสามารถสอดแทรกความรู้ตรงนี้ให้ผู้สูงอายุได้เนาะเขาบอกว่าการที่ให้เราให้ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือว่าเป็นวัยผู้ใหญ่เองเนี่ยเวลาเราจะไปซื้ออะไรจับจ่ายใช้สอยเนี่ย การที่เรามีการวางแผนไว้ล่วงหน้าเนาะว่าเราจะซื้ออะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยมันจะทำให้หนึ่งคือเราจะได้ของที่เราจำเป็น มากกว่าของที่เราต้องการนะคะ บางทีเนี่ย need กับ ของที่เราแบบต้องการกับของที่มันจำเป็นเนี่ยมันมีความต่างกันนะคะจำเป็นคือมันต้องใช้เนาะแต่ถ้าต้องการเนี่ยอาจจะไม่ใช้ก็ได้ เคยเป็นไหมคะไปห้างแล้วเห็นป้ายเซลล์ วิ่งเข้าใส่ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามานั่งเป็นความคิดว่าแบบ เออเอาซื้อมาทำไมนะอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็จะเป็นทาสการตลาดว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง เคยเป็นไหมคะ ซื้อแบบมีช่วงหนึ่งที่แบบผงซักผ้าแบบน้ำยาซักผ้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ย ก็ซื้อไว้เยอะเลยค่ะจนทุกวันนี้ก็สงสัยว่าแบบเมื่อไหร่จะใช้หมด อันนี้ไอ้เป็นอยู่นะคะ ทุกวันนี้ก็โดนประณามอยู่เนาะ ก็คือเพราะฉะนั้นเวลาจะซื้ออะไรเนี่ยเราให้วางแผนในการซื้อของนะคะเริ่มตั้งแต่จะซื้ออะไรบ้างของที่เราต้องการเนี่ยอยู่บริเวณไหนร้านค้าอยู่ตรงไหนเนาะเพื่อเป็นการจำกัดเวลานะคะแล้วก็ลดการซื้อของไม่จำเป็นเนาะ อันนี้สังเกตได้จากของตัวเองเลยเนี่ยเวลาพาคุณแม่ไปตลาด ในภาคเหนือเนี่ยจะมีงานบุญแบบ อย่างสงกรานต์อย่างเงี้ยค่ะเนาะมันก็จะมีงานใหญ่เงี้ยเวลาพาแม่ไปตลาดเนี่ยแม่ไอ้ก็จะเป็นประเภทว่าแบบ คือรู้นะว่าตัวเองจะซื้ออะไรแต่ไม่ได้แพลนว่าแบบ จะต้องเอาอะไรก่อนเนี่ยก็จะเดินวนอยู่ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบรอบวนอยู่นั่นน่ะ และคนตามอ่ะก็คือคนตามไปเก็บของตามร้านต่างๆมันเหนื่อยไงคือแบบ ยกร้านนี้ก็ไปซื้อร้านนี้ต่อเสร็จไปข้ามไปร้านนู้นแล้วก็กลับมาซื้อร้านนี้อย่างเงี้ย เราก็เดินไปเดินมาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยในวัยสูงอายุเองคนมีการวางแผนเพราะว่าหนึ่งคือเป็นการ save energy นะคะประหยัดพลังงานสอง เป็นการลดความเสี่ยงในการพลัดตกหกล้มของท่านเนาะ ถ้าท่านซื้อเรียงแถวไปยาวแล้วท่านเดินกลับทีเดียวมันก็จบแล้วอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการจัดการเงินที่มีอยู่อย่างเป็นสัดส่วนเนาะ ก็สามารถทำให้เราเนี่ยเหลือเงินไว้ใช้ในยามจำเป็นด้วยเนาะเขาบอกว่าการจัดการการเงินเนาะสิ่งที่แบบ เราจำเป็นอ่ะต้องใช้อ่ะเนาะก็คือแบบประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ สิ่งที่เราต้องการเนี่ยลดน้อยหน่อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสัดส่วนที่ไม่เหมาะสมนะคะ สิ่งที่เราแบบ แค่ต้องการแต่ไม่ได้หมายความว่า มันจำเป็นต้องใช้อ่ะมันไม่ควรถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำเนาะแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะแล้วในปัจจุบันนะคะ และสุดท้ายก็คือการ saving หรือว่าการเก็บเนาะการมีเงินเงินออมนะคะ ถ้าสมมติว่าท่านเริ่มออมเงินตั้งแต่อายุสามสิบเนาะ ท่านออมในสัดส่วนปริมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงิน เงินรายได้ของท่านนะคะวันนึงถ้าท่านเกษียณตอนหกสิบเนี่ย เงินที่ท่านใช้ประจำเดือนเนี่ยก็จะไม่ได้ใช้เท่าเดิมก่อนเกษียณนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วสัดส่วนในการออมเงินคือ สี่สิบหกสิบ นะ คือสัดส่วนที่เหมาะสมในการออมเงินปัจจุบันนะคะ อันนี้แนะนำนะจะออม แต่จะออมเยอะกว่านี้หรือจะออมน้อยกว่านี้ก็ได้เอาที่เราสะดวกที่เราสบายสบายในชีวิตประจำวันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปกิจกรรมในการซื้อของเนี่ยนะคะควรมีการวางแผนล่วงหน้าเนาะ แล้วก็การวางแผนล่วงหน้าเนี่ยช่วยให้เราลดอาการหลงลืมได้นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราทำกิจกรรมครบทั้งหมดกี่ครั้งเอ่ย ศูนย์ สอง หก มีแต่เสียงโซนเนี้ยโซนนู้นเราไม่มีเลยนะศูนย์ สอง หก เอาอีกรอบหนึ่งศูนย์ สอง หก ธนาคาร พรุ่งนี้จะมาถามอีกทีหนึ่งนะคะท่านจะหลอนไปเรื่อยๆนี่แหละเนาะ ในการทำกิจกรรมทีม บี นะคะวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อให้ท่านเนี่ยเข้าใจการทำงานของสมองนะคะผ่านการทำกิจกรรมเนาะ กิจกรรมเป็นแค่ตัวตั้งต้นนะคะเมื่อท่านเข้าใจว่าสมองของท่านทำงานยังไงนะคะ และท่านนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วยการ aware เนาะการระวังนะคะแล้วก็การตื่นตื่นตัวในการ ใช้ชีวิตประจำวันมากขึ้นเนี่ยก็จะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องของการจำการใส่ใจของท่านนะคะในขณะการทำกิจกรรมเนี่ยท่านจะได้ใช้ความสามารถสูงสุดเนาะที่มีอยู่แล้วเนี่ยออกมาได้อย่างเต็มที่นะคะ แต่หลังทำกิจกรรมเนี่ยนะคะถ้าท่านเอากิจกรรมไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเนาะอย่างเช่นเรื่องของการจำ การใส่ใจกับภาพนะคะก็จะช่วยให้ ความสามารถหรือว่า skill ตรงนี้อยู่กับท่านได้นานๆนะคะ เพราะฉะนั้นการทำงานของสมองก็เริ่มตั้งแต่การรับรู้เนาะการประมวลผลนะคะการแสดงออก ผ่านทางการกระทำแล้วก็การพูดนะคะการประมวลผลเนี่ยก็จะใช้ในเรื่องของประสาทสัมผัสมิติสัมผัสเนาะ การแสดงออกนะคะก็จะเป็นในเรื่องของ executive function เนาะเรื่องของ memory นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาที่เราพบได้บ่อยเนาะในคนที่มีปัญหา เอ็ม ซี ไอ เนี่ยก็อย่างเช่นในเรื่องของความจำลืมชื่อคนวางของแล้วลืมคิดไม่ต่อเนื่องค่ะสมาธิในการทำกิจกรรมอะไรนะคะ ซึ่งจะมีผลต่อการตัดสินใจเนาะท่านก็ได้ทำกิจกรรมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวของกิจกรรมเองไม่ว่าจะเป็นตารางเก้าช่องหนังดอกไม้บานนะคะ กระตุ้นสมองซีกซ้ายซีกขวา การออกกำลังกายในผู้สูงอายุเนี่ยก็มีคุณประโยชน์เนี่ยบนบนกระดานเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระตุ้นความใส่ใจ มิติสัมผัสความจำแล้วก็การให้เหตุผลการวางแผนหรือว่า executive function นั่นเองนะคะ ในส่วนของกิจกรรมการแนะนำตัวเนาะชื่อนั้นสำคัญชะไหนนะคะ ก็เน้นในเรื่องของความใส่ใจแล้วก็ความจำเป็นหลักเนาะ ส่วนกิจกรรมชีวิตของฉันนะคะเรื่องของการอยู่กับปัจจุบันการฟังเสียงแยกเสียงสองเสียงเนี่ยหลักๆเลยเราเน้นในเรื่องของความใส่ใจหรือว่า selective attention นะคะ แล้วก็การรับรู้มิติสัมผัสเนาะก็คือเน้นในเรื่องของ visual spatial หรือว่าเรื่องของ มิติสัมผัสนะคะบวกร่วมร่วมด้วยกับเรื่องของความใส่ใจนะคะ และ ครั้งที่สี่เนี่ยกิจกรรมจินตนาการสร้างภาพเนาะจะใช้ในเรื่องของความจำเป็นหลักนะคะแล้วก็ เรื่องของ ครั้งที่ห้าเนาะการจัดของครั้งที่หกการซื้อของเนี่ยเราก็จะใช้ในเรื่องของ executive function นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความใส่ใจเนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญอันดับแรกนะคะก่อนที่ท่านจะจำอะไรเนาะ พยายามใส่ใจกับการเคลื่อนไหวของท่านใส่ใจกับปัจจุบันขณะของท่านว่าท่านกำลังทำอะไรอยู่มันรู้เนื้อรู้ตัวนะคะ การเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันเนาะการใส่ใจสิ่งแวดล้อมแบบเป็นผู้ดูนะคะไม่ได้อินไปซะทุกเรื่องเนาะเรารับรู้ว่าสิ่งแวดล้อมเกิดอะไรขึ้นนะคะแล้วก็กิจกรรมที่ช่วยในเรื่องของความจำของเรานะคะ ก็อย่างเช่นการ ฝึกประสาทการรับรู้ให้ชัดเจนเนาะ อย่างสมมติว่าท่านลองหลับตาแล้วลองเอามือล้วงกระเป๋าดูนะคะท่านก็ลองคำแล้วเอ๊ะมันมีอะไรบ้างรูปทรงแบบนี้คืออะไร อย่างเงี้ยเนาะหรือว่าการฟังเสียงเนาะการแยกเสียงต่างๆการมองเห็นภาพนะคะการทบทวนข้อมูลที่เพิ่งได้รับรู้เนาะและรวมไปถึงการใช้ เทคนิคต่างๆในการช่วยจำไม่ว่าจะเป็นการจำหน้าจำชื่อคนนะคะ รวมถึงการวางแผนเนาะ การวางแผนการคิดตัดสินใจต่างๆค่ะ รวมถึงกิจกรรมเสริมนะที่ท่านทำได้นะอย่างเช่นเกมไม่ว่าจะเป็นเกมจับคู่เนาะ ซูโดกุโมโนโพลีนะคะหรือว่าเกมเศรษฐีบ้านเราเนี่ยเนาะ บางทีเห็นหลานๆเล่นเนี่ยเอ้ยเล่นเอาสนุกอย่างเดียวไม่ไม่นะคะจริงๆเกมเศรษฐีเนี่ยฝึกในเรื่องของ executive function ได้ค่อนข้างดีเนาะการคิดให้เหตุผลตัดสินใจนะคะอย่าลืมดูแลสมองของท่านอย่างสม่ำเสมอเนาะ สรุปสั้นๆก็คือสติอยู่ที่นี่มีสัมผัสจัดระบบทบทวนซ้ำและทำจนเคยชินนะคะเคยชินในที่นี้หมายถึงว่า มีสติจนเคยชินเนาะรู้เนื้อรู้ตัวอยู่เป็นประจำค่ะโอเคเนาะจบแล้วนะคะกิจกรรม ที บี หกครั้งตบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะ ท่านก็ได้เรียนรู้ทีมวีไปแล้วหกครั้งแต่วันพรุ่งนี้เนี่ย จะสนุกกว่านี้อีกนะคะเพราะว่าช่วงเช้าอาจารย์ดาวชมพูนะคะ รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงดาวชมพูนะคะวิโรเนาะหัวหน้าไอเองนะคะก็จะมา เล่าให้ท่านฟังถึง แนวคิดนะคะในการสร้างโปรแกรมทีมวีเนาะว่าท่านอาจารย์เนี่ยริเริ่มมีแนวคิดมายังไงมีความเป็นไปเป็นมายังไง รวมถึงให้ทริคให้เทคนิคในการไปทำกิจกรรมกับท่านนะคะนอกเหนือจากที่ไอพูดวันนี้นะคะแล้วก็ ในช่วง สายๆเนาะหลังจากอาจารย์ดาวบรรยายเสร็จแล้วเนี่ยตั้งแต่ประมาณสิบโมงกว่าสิบโมงครึ่งเป็นต้นไปเนี่ยตัวท่านเองเนี่ยจะได้ทำเวิร์กช็อปแบบจริงจังก็คือท่านจะต้องมาเป็นผู้นำกลุ่ม เนาะนำกิจกรรมให้เพื่อนเล่นนะคะหลายท่านสงสัยว่าเอ๊ะนำกิจกรรมอะไรเนาะก็นำกิจกรรมทีมวีนี่แหละนะคะแต่เป็นทีมวีอีกชุดหนึ่งที่เราออกแบบมาหลังจากที่เราทำทีมวีชุดเนี้ยเป็นทีมวีสำหรับ ผู้ป่วย เอ็ม ซี ไอ ที่อยู่ในกลุ่มชนบทกึ่งชนบท เนาะคือจริงๆแล้วการแยกชนบทกับแยกเมืองเนี่ยเราไม่ได้แยกตามที่อยู่อาศัยนะคะเราแยกตามระดับความรู้ของผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนาะ ถ้าเกิดว่าผู้เข้าร่วมกิจกรรมของเราอ่ะ เขาเป็นผู้สูงอายุที่ไม่ได้ถนัดเรื่องการอ่านการเขียน ไม่ได้ทำงานที่เป็นลักษณะ pencil paper เนาะไม่ได้เป็นพนักงานออฟฟิศเนี่ยเป็นชาวบ้านธรรมดา ที่นานแล้วไม่ได้เขียนหนังสืออย่างเงี้ยเนาะกิจกรรมของกลุ่มชนบทเนี่ยจะเหมาะกับเขามากกว่านะคะเพราะว่าเราไม่ได้ให้ผู้สูงอายุเขียนอะไรมากนักในในจุดนั้นนะคะผู้สูงอายุก็จะได้เรียนรู้เนาะการดูแลสมองผ่านการลงมือทำซะเป็นส่วนใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันพรุ่งนี้เนี่ยตัวท่านเองต้องมาเป็นผู้นำกิจกรรมเนาะ เราก็จะเรียนรู้แบบ Interactive Play นะคะหลังจาก จบวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยท่านที่อยู่กลุ่มหนึ่งท่านไหนอยู่กลุ่มหนึ่งคะ กลุ่มหนึ่งเนาะท่านต้องรับผิดชอบกิจกรรมนะคะท่านจะได้มาเป็นผู้นำกลุ่มกิจกรรมฝึกสมองทีมวีชนบทครั้งที่หนึ่งกลุ่มสองค่ะกลุ่มสองยกมือหน่อย ท่านมาเป็นผู้นำครั้งที่สองนะคะกลุ่มสามยกมือหน่อยค่ะกลุ่มสามเนาะท่านมาเป็นผู้นำครั้งที่สามกลุ่มสี่ครั้งที่สี่นะคะกลุ่มสี่นะครั้งที่สี่กลุ่มห้า ครั้งที่ห้าและกลุ่มหกก็เป็นครั้งที่หกนะคะ ครั้งที่หกเนี่ยอาจจะเป็นวันศุกร์เนาะ ห้ากับหกนี่อาจจะตกไปที่วันศุกร์นะคะแต่ว่าถ้ากลุ่มกลุ่มที่หนึ่งสองสามเนี่ยปูมาดีเนี่ยห้ากับหกอาจจะทัน อาจจะ แต่ว่าถ้าไม่ทันก็ สบายๆวันศุกร์เนาะเราเผื่อเวลาไว้ให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วน วิธีการในการทำกิจกรรมเราให้ท่านดูในคู่มือได้เลยนะคะเราจะทำเหมือนในคู่มือเปียบเลย สไลด์อยู่ใน Google Drive ที่แจกให้ท่านแล้วนะคะ เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆที่จะเอามาแจกเพื่อนให้ทำในวันพรุ่งนี้ ทางทีมงานเตรียมไว้ให้ท่านหมดแล้วนะคะขอให้ท่านวันนี้ปรึกษากันเนาะใครจะเป็นผู้นำกิจกรรม ใครจะเป็นคนจับเวลาใครจะเป็นคนฉายสไลด์กิจกรรมในช่วงต่างๆใครจะออกมานำให้ท่านตกลงกันสมมุติว่าต้องเอาไปทำจริงๆนะคะเนาะท่านจะทำยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวก็ใช้เวลาต่อจากนี้ไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมงในการปรึกษาหารือกันมีอะไรไม่เข้าใจสงสัยนะคะถามไอ้ น้องเกมนะคะพี่ปุ๊กกี้แล้วก็ ทีมงานของเราได้เลยนะคะ